สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจร้านเปลี่ยนทรงเสื้อผ้าช่างหนึ่งออนไลน์ครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาทำเสื้อแจ็คเก็ตแบบมีซับใน harley davidson นะครับอย่างนี้เลยครับเท่ๆนะครับลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับก็ ขอบคุณมากๆลูกค้าที่ไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็ส่งงานมาให้ช่างหนึ่งแก้ไขนะครับอืมแล้วช่างหนึ่งมีเรื่องรบกวนลูกค้านิดนึงครับมีเวลาจะส่งงานมาให้ช่างหนึ่งนะครับรบกวนวงเล็บมุมกล่อง พัสดุนะครับไม่ว่าส่งมาจากไหนก็แล้วแต่นะครับวงเล็บมุมกล่องว่าติดต่อมาทางด้าน ไลน์หรือว่า กล่องข้อความ Facebook Fanpage อะไรเงี้ยมันจะเป็นการสะดวกเวลาถึงคิวงานแล้วช่างหนึ่งจะ อาจจะคุยงานอีกนิดนึงก่อนลงมือทำช่างหนึ่งจำเป็นจะต้องคุยงานอีกนิดหน่อยก่อนลงมือทำเพราะอะไรช่างหนึ่งจะได้ไม่ลืมนะครับในในคิวงานนะนะมันจะได้ลงตัวเฉพาะงานนั้นนะครับขอบคุณมากๆนะครับทำตามนี้ช่างหนึ่งก็สะดวกลูกค้าก็สะดวกครับเวลาเสร็จงานช่างหนึ่งก็จะแจ้งข้อมูลกลับไปให้ลูกค้าครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งเลยนะครับ
ครับลูกค้าจากจังหวัดระยองครับติดต่อเข้ามานะครับเป็นเสื้อแจ็คเก็ตของ Harley Davidson นะครับใส่ขับมอเตอร์ไซค์เท่ๆนะครับตอนแรกช่างหนึ่งก็นึกว่าเป็นเป็นเป็นหนังนะครับเป็น พี วี ซี หรืออะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ใช่นะครับลูกค้าบอกเป็นเนื้อผ้านะครับพอของมาถึงเนี่ยช่างหนึ่งก็รู้เลยว่าผ้าตัวนี้คือผ้าสเปนเด็กนะครับมีความยืดหยุ่นในตัวนะครับเวลาแก้ไขค่อนข้างจะยากสักนิดหนึ่งนะครับปกติการแก้ไขเสื้อทรงทรงเสื้อแจ็คเก็ตที่มีซับในเนี่ยยากอยู่แล้วนะครับไม่มีซับในก็ยากนะครับมีซับในเนี่ยยากขึ้นอีกสองเท่าเลยนะครับแล้วก็ก็หลังจากที่คุยงานแล้วช่างหนึ่งก็ทำการ ประเมินงานแล้วก็ลงมือทำนะครับได้ไซส์ที่ต้องการนะครับลูกค้าส่งแบบมาด้วยนะเป็นแบบเสื้อแจ็คเก็ตนะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่าต้องการให้เล็กกว่าแบบเสื้อแจ็คเก็ตอีกสักนิดหนึ่งนะครับช่างหนึ่งก็จัดให้นะครับทั้งหมดงานก็คือโดยรวมก็คือต้องยกไหล่ขึ้นประมาณ อ่าอยู่ราวๆสัก นิ้วครึ่งเห็นจะได้ครับแล้วก็ตัดความยาวแขนตัดความยาวแขนของช่างหนึ่งคือไม่ได้ตัดตรงปลายนะครับตัดตรงต้นแขนนะครับ ความยากของงานก็คือตัดตรงต้นแขนอย่างที่เห็นนี่คือมันจะมีซับในเนี่ยซับในช่างหนึ่งก็ทำการเก็บด้านในก็คือทำทีเดียวต้องทำทีสองตัวนะเบิ้ลเลยนะอันนี้ช่างหนึ่งทำแล้วอย่างที่เห็นนี่คือช่วงด้านในเป็นซับในนะครับ สังเกตว่าจะไม่มีรอยที่ช่างหนึ่งจะเก็บเลยนะครับช่างหนึ่งก็ทำงานตามสเต็ปนะครับก็ยกไหล่ไล่ทรงใหม่นะครับตัดความยาวแขนเราวิ่งตะเข็บคู่ให้นะครับก็ออกแบบสไตล์ยีนนะครับแต่ผ้าเนี่ยมีความให้ตัวเนาะ เอมาสองตะเข็บช่างหนึ่งก็จะเย็บขอสองตะเข็บคืนให้นะครับตามงานนะครับตามดีไซน์พยายามยืนพื้น original เดิมนะครับแต่ว่าสัดส่วนลดลงแน่นอนนะครับ
เรียบร้อยครับ งานแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตแบบมีซับใน harley davidson ลูกค้าจากจังหวัดระยองนะครับช่างหนึ่งทำการยกไหล่นะครับ ยกไหล่แล้วก็ไล่ทรงให้ใหม่นะครับ แขนเขินช่างหนึ่งก็ตัดความยาวให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่าง ถ้าสังเกตดูดีๆ แล้วก็ อาจจะไม่รู้นะครับว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้น แต่ช่างหนึ่งก็ทำงานเต็มที่นะครับ การแก้ทรงเสื้อแบบมีซับในเนี่ยมันค่อนข้างจะยากยากมากๆนะครับ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ขอบคุณมากๆที่ลูกค้าไว้วางใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้ามาใช้บริการนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ช่างหนึ่งจะพร้อมส่งเสื้อเท่ๆหล่อๆไปให้ได้เลยนะครับ เตรียมตัวหล่อสาวติดตรึมนะครับ สวัสดีครับ